ตะลุยโจทย์ความสัมพันธ์และฟังก์ชันกัน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
ข้อ 19 จากความสัมพันธ์ R ที่แสดงด้วยกราฟดังรูปข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะคะ ก่อนอื่นครูส้มขออธิบายความหมายของการเป็นฟังก์ชันอีกหนึ่งครั้งนะคะ วิธีการตรวจสอบการเป็นฟังก์ชันเนี่ยคือ 1 หน้าซ้ำหลังต้องซ้ำด้วย 2 หน้าไม่ซ้ำเป็นฟังก์ชันแน่ๆนะคะ ในกรณีที่เป็นการเขียนแบบแจกแจงมาให้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอยู่ในรูปกราฟแบบนี้นะคะ ก็มีวิธีการตรวจสอบเหมือนกันค่ะ วิธีการตรวจสอบในรูปกราฟนะคะก็คือ 1 ให้ลากเส้นตรงค่ะ ขนานแกน y เมื่อลากเส้นตรงขนานแกน y ลงมานะคะ จะพบว่ามันตัดแกน x แสดงว่าเราก็จะทราบว่าถ้าลากเส้นตรงขนานแกน y แล้ว ปรากฏว่าตัด 1 จุด ถ้าตัด 1 จุดนั่นก็คือตัดแล้วตรงนั้นมีค่า y แค่ค่าเดียว เราจะบอกได้ว่าเป็นฟังก์ชันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าตัดมากกว่า 1 จุดนะคะ เราจะถือว่าไม่เป็นฟังก์ชันค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆลองไปลากเส้นดูค่ะ ปรากฏว่าณจุดตำแหน่งตรงนี้ค่ะนี่จุดอาจจะไม่ดีนะคะ ขยับจุดแล้วพบว่าเมื่อลากเส้นตรงมานะคะ ปรากฏว่าตัดจุดไปทั้งหมด 2 จุดแบบนี้ นั่นหมายความว่าถ้าครูส้มเขียนอยู่ในรูปคู่อันดับเนี่ย เด็กๆก็จะพบว่าณจุดเนี้ยชื่อว่าคู่อันดับ 3 3 ณจุดเนี้ยชื่อคู่อันดับ3 ลบ 1 ซึ่งจะเห็นว่าหน้าเขาซ้ำกันนะคะ แต่หลังเขาไม่ได้ซ้ำด้วยแบบนี้เราจะถือว่าไม่เป็นฟังก์ชัน ดังนั้นเราจึงทราบว่าข้อที่ไม่ถูกต้องนั่นก็คือข้อ 3 นั่นเองว่า r ไม่เป็นฟังก์ชันค่ะ เพราะว่าจุด 3 3 และ 3 กับลบ 1 เนี่ยอยู่บนกราฟค่ะนะคะ ด้วยเหตุผลคือหน้าซ้ำหลังต้องซ้ำด้วย หน้าไม่ซ้ำเป็นแน่ๆ แต่ในที่นี้คือหน้าซ้ำกัน แต่หลังไม่ซ้ำนะคะ จึงไม่เป็นฟังก์ชันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน และพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Fall into you.